อ่ะโอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox นะ ใน map บรูคฮาเวนนะนี่อยู่กับ map บรูคฮาเวน ก่อนอื่นเราก็ต้อง ไปหาพื้นที่สร้างบ้าน อุ้ยฉีดได้ด้วยไปครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนรถดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาพื้นที่สร้างบ้านกันก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราไปแถบไหนดีวะเดี๋ยวเราไปแถบนี้ดีกว่า ถึงแล้วก็มาเปิดคลิปที่หน้ารถเมล์นะ นี่เลยละเอาตรงนี้เลยง่ายๆบ้านหลังที่12นะ เราเอาแบบไหนดี แบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน โอเคมาแล้วนี่บ้านเราเดี๋ยวเราเอารถเข้าไปก่อนเลย ปิดไฟด้วยโอเค ปิดประตูเรียบร้อยโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้ว อันนี้คืออะไรวะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันดูซิมีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นบ้านประมาณนี้นะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราล็อกบ้านก่อน ปิดหน้าต่างไปด้วย สีบ้านด้วยเอาเป็นสีนี้ โอเคเรียบร้อย น่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะ เราต้องออกไปดูนะเนาะนี่เป็นห้องนอนเรา ห้องเราอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนี่อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ห้องนอนมี2ห้องนอนด้วย2เตียง2ชั้นด้วย อันนี้มีห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำในตัวอีก อันนี้ห้องน้ำกว้างเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ ห้องอาบน้ำแล้ว เราเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียว เป็นห้องอาบน้ำนะ อ๋อห้องน้ำก็มีอยู่ตรงนี้ห้องน้ำ นี่มีหน้าต่างด้วย เฮ้บ้านสีม่วงเป็นไงล่ะ ตอนนี้เราแค่รอให้มันเช้าก่อนนะตอนกลางคืนเรา ไม่อยากทำอะไรมาก เดี๋ยวเราลง มาดูส่วนของหลังบ้านดีกว่า เปิดประตูไงวะ ทำไมประตู อ๋อล็อกประตูอยู่ นี่มาแล้ว นี่จะเป็นส่วนของหลังบ้าน ไม่ค่อยมีอะไรแล้วหลังบ้าน โล่งๆ ตอนนี้ก็เหมือนจะเช้าแล้ว นี่ก็จะเป็นส่วนของหน้าบ้าน เดี๋ยวเรา ขี่สเก็ตบอร์ดไปก่อน ช่างมันรถอะ เดี๋ยวเราลองขี่สเก็ตบอร์ดไปสำรวจบ้านก่อน ไปสำรวจนั่น ดูดีมีอะไร บุ๊บเฮาส์นะ ใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ อุ้ย ใครสปอนรถอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเรา อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนจะเป็นห้างนะ ใช่ปะห้าง ใช่ห้าง นี่มีที่ถ่ายทำข่าวด้วย นักข่าว นักข่าว อันนี้อะไรอ่ะ ธนาคาร อ๋อ เป็นเหมือนจะเป็นร้านเสื้อผ้าแล้วมั้ง นี่ก็ร้านเสื้อผ้า คือนี่ไอ้นี่ร้านพวกคอมนี่ ต้อง นี่อะไร ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก เป็นที่โล่งๆ อันนี้ก็จะเหมือนจะเป็นโรงหนังนะ หนังกำลังฉายด้วยทุกคน นี่เรามาดูหนัง นี่หนังก็ประมาณนี้เอง ไม่ใช่ มีโรงหนังซะด้วยแบบนี้ ทำเป็นเล่น เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งโน้นดีฝั่งเนี้ยเข้าได้ไหม ฝั่งนี้มันจะเข้าไม่ได้ มีอยู่เรื่องเดียวเราหนังเนี่ย ไม่ค่อยมีคน ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อนะ นี่แหละ อันนี้เข้าได้ อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นที่ ฉายหนัง จอมอนิเตอร์นะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อ อันนี้จะเป็นส่วนนี่ ส่วนที่ซื้อตั๋วนะ หนังก็มีอยู่เรื่องเดียวตอนนี้ ใครขอเพื่อนมาก็รับหมดตอนนี้ ตรงนี้อะไรอ่ะคืออะไรวะ ภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่านไม่ออก โอ้โหดูภาษาอะไรทั้งนั้น นี่เดี๋ยวมาดูนี่มันจะเป็นร้านพิซซ่า ร้านพิซซ่าเดี๋ยวนี้ประตูไปไหนเอาประตูออกมันก็มี ปั๊มน้ำมันแล้วก็มีที่ล้างรถตรงนี้ โอเคแมปปุ๊บหาเว้ยนะ มีบูธอาหารมีบูธอาหารด้วย เป็นยังไงเราเข้าไปดู ซื้ออะไรได้เปล่า เหมือนจะซื้ออะไรยังไม่ได้นะ หยิบน้ำได้กินเลยกินเลย ไม่ต้องจ่ายจังกินไปเลย ไปเขาเรากลับเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อมันยังมีหลายส่วนเลยนะ อันนี้ก็จะเหมือนเป็น อะไรอู่เหรอ นี่คือที่ขายรถด้วยทุกคน นี่ขึ้นไปขับ นี่อันนี้น่าจะ รุ่นอะไรสักอย่าง นี่มีที่นี่มีลิฟต์ด้วยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไป ไปที่ก็จะมีบ้านคนนะ ตัวเราก็สีเขียวเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูใต้ดินเนี่ยมันมีเหมือนจะมีทางให้ลงไปทางนี้อยู่ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจข้างล่างกันจะลงได้หรือเปล่ามีรถไฟด้วยมีคนด้วย ไม่ทัน ขึ้นได้แล้วไปแล้วรถไฟ รถไฟไม่มีคนขับ นี่ถึงแล้วแวะโคตรไว
อ้าวทำอะไรกิน
ที่เดิมเลยเป็นไงนะ ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
เช้าทำอะไรกินนี่เจ๊
อันนี้บ้านใครอะบ้านใครไม่รู้ ไปต่อเรื่อยๆ กระโดดข้ามไปเลย อันนี้บ้านเราปะวะ ไม่ใช่ ลงมาเลยแล้วกัน นี่ ตัวนี้เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่าง อะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไรอะ โรงพยาบาลอ๋อนี่โรงพยาบาล เชย ถือว่ารายละเอียดใช้ได้อยู่นะ ไปครับเดี๋ยวเราลอง ผ่านบ้านเราไปทางไหนมาทางนู้นแบบว่าดูก่อน หลงบ้านเราแล้วทุกคน ไม่ใช่เนี่ยน่าจะทางนี้บ้านเรา นี่ไง สีม่วง โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า